นิกกี้ ณฉัตรเปิดใจครั้งแรกหลังก้อยอรัชพร ทิมพิธาเปิดตัวคบกัน ลั่นเขาเปิดตัวเราเปิดขวด ไม่อกหักเพราะมีคนคุย ลั่นมีผู้ใหญ่สองคนโทรมาสมน้ำหน้า ยอมรับว่าที่ผ่านมาเดทกับผู้หญิงเป็นสิบ แต่ตอนนี้เบื่อชีวิตแบบเดิมแล้ว อยากมีความรักจริงจังสักที ขอโทษผู้หญิงทุกคนที่เข้ามา กลายเป็นวาระแห่งชาติ กรณีทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เปิดตัวคบก้อยอรัชพร งานนี้คนที่ถูกโฟกัสมากที่สุด คงหนีไม่พ้นนิกกี้ ณฉัตร เพราะเจ้าตัวยังรักและหวังดีกับสาวก้อยเสมอมา แม้เลิกลากันไปนานแล้ว ล่าสุดนิกกี้โพสต์คลิปชื่อว่า Sad Bar โดนเองซะงั้น บอกว่าต้าเฟสเฟ่ขโมยรายการ ผมกลายเป็นแขกรับเชิญแบบงงๆ ผ่านช่อง YouTube นิกกี้ ณฉัตร พร้อมกับตอบคำถามที่หลายคนสงสัยและอยากรู้ โดยต้าเฟสเฟ่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ ได้ถามนิกกี้ว่าเห็นเขาเปิดตัวแล้วรู้สึกยังไง นิกกี้ก็ตอบว่าเขาเปิดตัวส่วนเราเปิดขวดอยู่ที่คอนเสิร์ต มันก็ไม่เศร้าอะไรหรอก แต่มันจะมีโมเมนต์แบบเศร้ากว่า คือผู้ใหญ่ที่เราเคยเคารพเป็นพ่อ ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็จะส่งแบบพิมพ์มาว่า เฮ้ยสู้ๆนะมึง เฮ้ยไม่เป็นไร แต่มันมีผู้ใหญ่สองท่านในวงการที่เราแบบเคารพมากนับถือเป็นพ่อ เฟซทำมาหาเรา ไอเราตอนแรกก็น้ำตาจะไหล คำแรกเลยคือสมน้ำหน้าไอ้ควาย ไหนๆดูตามมึงสิ หู ร้องไห้ ไอ้ควาย สมน้ำหน้า แล้วก็วางไป ชื่อย่อคือ ปกพ และสนหซึ่งชาวเน็ตก็น่าจะเดาได้ว่าเจ้าตัวหมายถึงป๋องกพลและเสนาหอยนั่นเอง นิกกี้เล่าต่ออีกว่าวันนั้นจะมีความรู้สึกแบบนี้ไปคอนเสิร์ต จะมีคนสะกิดผมเป็นพิเศษ ทุกทีจะสะกิดถ่ายรูป แต่วันนั้นจะมีสะกิดเยอะเห็นไหม เอารูปภาพเปิดตัวมาให้ดู มันหลายคนมาก ผมก็อ๋อครับพี่ แต่จนหลังเขาก็เดินมาขอโทษกันเยอะนะ บอกว่าผมเมาอะไรอย่างนี้ เกือบตบแม่เหมือนกัน หัวเราะ ก่อนจะบอกว่าไม่ขำไม่ขำ ส่วนภาพไวรัลในคลิปคอนเสิร์ต ขึ้นว่าเพลงกลัว ผมสะกิดตากล้อง บอกถ่ายถ่ายกู เดี๋ยวกูแกล้งเผลอ แล้วดีมากคนเอาไปทำข่าวเยอะแยะได้ไปหลายสิบล้านนะ เราก็ชินอำตัวเอง สอง มีเพื่อนที่เป็นดาราเอาดอกไม้มาล้อเรา แต่เราไม่ได้ถือสา เราอยู่ในวงการบันเทิง มีรุ่นพี่มาถ่ายทำเป็นปลอบใจ เอาดอกมะลิมาให้ใส่เพลงเศร้า เราก็เข้าใจ ก็ไม่ได้ขัดใคร แต่ที่เจ็บกว่าคือ ไอ้พวกสกีตามคอนเสิร์ตเนี่ยแหละ ผมไม่ได้กดนะ เขาถือเราเป็นเพื่อน เขาดู YouTube เราอยู่แล้ว เอ็นดูเรา แต่ละคนก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว มาถ่ายคอนเทนต์ ผมก็ไม่ได้เศร้าเลยนะ บอกตามตรง เราก็ยินดีนะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ผมก็เดทผู้หญิงเป็นสิบแล้วอะเราก็ไม่ได้เปิดตัวอะไรเฉยๆชีวิตผม สมมุติรู้ว่าคุยกับใคร ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะเลิกกับเรา เพราะจะมีคน ดี เอ็ม หาเขา คอยปั่นเขา เลือกดีแล้วเหรอ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเฮียนะ พอเห็นข้อความเยอะ เขาก็เลยระแวง หรือกลัว แล้วเขาจะเป็นบ้า นี่คือเหตุผลแบบว่าจริงๆผมไม่ค่อยได้เปิดตัวสักเท่าไหร่ เรื่องจริงคือชีวิตผมไม่ได้เศร้า แค่อาจจะฮะนิดนึง เขาเปิดตัวก็ยินดีด้วยอย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่พร้อมนะ เหมาะสมดีทุกอย่าง ถามว่าอกหักไหม มันก็ไม่ ผมยินดีกับเขา ถ้าเราไม่มีใครเลยก็อาจจะอกหัก แต่เราก็มี เราก็เฮีย เราก็มี เราก็ไม่ใช่คนแบบไม่มีใคร เราเลิกมานานแล้ว เป็นเพื่อนกัน จากช้าจากเร็วมันก็ต้องจาก ไม่ว่าจากเป็นจากตายถ้าเรารักเขาก็ต้องอยากให้เขาได้ดี อันนี้เรื่องจริงนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเลิกกันแล้วไม่อยากให้เขาได้ดี ไปแช่งเขา ไม่รู้ทำไม รักหวังดีเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องทุกคนในวงการ ผมก็รักทุกคนนะ แฟนเก่าผมยังติดต่อทุกคน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันปกติ เกิดมาเจอกันแล้ว เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน บางคนไม่เข้าใจว่าไปอะไรกับเขาวะ ก็กูเป็นเพื่อนกัน ถ้าถามตรงๆยังรักอยู่ไหม นิกกี้ตอบแบบชัดเจนว่าไม่ บอกตามตรงเป็นเพื่อน รักแบบนั้นไม่มี เราแยกกันสามปีแล้วนานแล้ว ผ่านยากไหม เรายังรู้สึกลึกๆข้างใน ทั้งที่เราคิดว่าเราลืมแล้ว มันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เหมือน เอ็ม วี ตรงนี้เคยรดน้ำต้นไม้ ตรงนี้เคยจูงหมากัน ก็เป็นแค่เวลาหนึ่ง ไม่ใช่แค่ผม แต่เราก็ผ่านไปได้ ตอนนั้นไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากเลิกงาน ก็เป็นความรู้สึกเก่าๆ เกลียดบ้านตัวเอง เกลียดสถานที่นี้ เกลียดทุกอย่างที่เราเคยอยู่ แต่เป็นแค่ช่วงแรกๆ เราได้รู้มิตรภาพเพื่อน ทุกคนที่ไม่เคยคิดว่าเขาจะเป็นห่วงเรา เขาก็ขับตามมาอยู่กับเราเป็นเพื่อนกัน แต่พออยู่กับเขาสี่ชั่วโมง ก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า แจ็คแฟนฉัน โสดอยู่ตอนนั้น นอนโซฟาจะเรียกหมอนวด เจี๊ยบเชิญยิ้มก็มานั่งเล่าประวัติตัวเอง ไม่มีเรื่องเราเลย สี่ถึงห้า คนที่มาไม่มีใครสนใจเราเลย แล้วเราต้องเก็บแก้วเก็บเหล้า ลำบากกูอีก แต่ก็เป็นโมเมนต์ที่ดี ผมยอมรับเลยเป็นคนบ้ากาม ชีวิตเสียอย่างเดียวคือเรื่องผู้หญิง แต่วันนี้ผมลดทุกอย่างแล้ว ผมเที่ยวต่างประเทศเยอะมาก แต่วันหนึ่งผมรู้สึกเศร้า ทำไมทุกประเทศที่เราไป ไม่เคยไปซ้ำกับคนเดิมเลยวะ มันเศร้า เวลาเห็นคนแต่งงานกันไม่เคยรู้สึกอินเลย จนวัย สามสิบห้า จะย่าง สามสิบหก อยู่ดีๆดูหนังโรแมนติกแล้วจะร้องไห้ ทั้งที่ไม่เคยเป็น ดูคนเดียวไม่ควรร้องไห้ ปกติผมร้องไห้แค่หมาตาย หรือกูต้องการความรักแล้ว แต่พอคิดว่าจะมีแฟน แล้วจะเลิกก่อนตลอด เพราะเราเป็นคนเฮีย เขามักเลิกกับเราก่อน แต่วันนี้ผมอยากมีความรักแล้ว ผมไม่เชื่อเรื่องความรัก ผมเคยเฮิร์ตแล้วขวางโลก จะมีแฟนไปทำไม วันนี้รู้สึกว่าอยากมีคนหนึ่งที่อยู่กับเราเป็นเพื่อนชีวิต มีความสุขไปด้วยกัน ปลอบใจเรา ผมไปเที่ยวแล้วเริ่มไม่มีความสุขเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นิกกี้บอกอีกว่า ตอนนี้มีคนคุย ก่อนหน้านี้มีหลายคน พอผมเริ่มรู้สึกว่าผมจะใช้ชีวิตเหลวแหลกแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว สามถึงสี่ ปี ผมมีงาน แต่ไม่มีเงินเก็บเพิ่มสักบาทเดียวเลย ผมเที่ยว อยากจะจีบคนนี้ ทำยังไงก็ได้ให้เขารักกู จนเงินผมไม่เพิ่ม ผมคิดว่าผมจะทำงานแบบนี้ได้อีกกี่ปี ถ้าผมไม่มีแฟน ผมเละเทะ เงินผมก็หมด ถ้ามีใครสักคนในชีวิต เป็นเพื่อนกัน รักกัน ก็น่าจะดี ก่อนหน้านี้แอนตี้การมีแฟน ผมขอโทษทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตจริงๆ มีแต่คนดีๆทั้งนั้น ดีทุกคน แต่เราแม่งมันแย่เอง สอใส่เกือกแอนตี้เรื่องความรักขอโทษที่ผ่านมาพอจะจริงจังเราเลิกคุยแล้วนิกกี้ก็พูดคำว่าขอโทษเป็นแบบหลายภาษาหลังก้อยพิธาเปิดตัวรับวาเลนไทน์โซเชียลยังคงแห่กดไลค์กันถล่มทลายต่อเนื่องกับโพสต์ของก้อยอรัชพรและทิมพิธาโดยเฉพาะโพสต์ของทิมพิธาที่มีคนมากดไลค์กว่า สี่จุดสี่ ล้านไลค์เรียกว่าทั้งวันตกเป็นกระแสถูกจับตาเมื่อมีภาพของทั้งคู่ที่สนามบินปรากฏเผยแพร่ในโซเชียลขณะบินไปเที่ยวฮ่องกงกระทั่งช่วงดึกวันวาเลนไทน์ทำให้ทีมก้อยต่างก็พร้อมใจการโพสต์ภาพคู่เปิดตัวเป็นทางการลง ไอ จี ทั้งภาพคู่สุดหวานทั้งภาพอบอุ่นที่ต่างก็ไปพบเจอครอบครัวของแต่ละฝ่ายมาแล้วนิกกี้ ณฉัตรอดีตแฟนของก้อยอรัชพรถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนิกกี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจใต้โพสต์ของก้อยด้วยซึ่งก็มีแฟนๆมาร่วมกดไลค์คอมเมนต์ของนิกกี้เป็นจำนวนมากขณะที่นิกกี้แชร์โพสต์คลิปของปอนวัชรินทร์หรือพีฮอตเพลงไม่รู้จะโทรหาใครที่นิกกี้ไปร่วมร้องกับ Yesterday โดยในคลิปปอนก็เข้ามากอดปลอบโยนนิกกี้ที่มีอาการเศร้าๆพร้อมทั้งมอบดอกไม้ให้พร้อมแคปชั่นว่า แฮชแท็ก Valentine's Day at นิกกี้ ณฉัตร โพสต์ดังกล่าวของนิกกี้ถูกจับตาอย่างรวดเร็วทำให้ชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้นิกกี้กันเป็นจำนวนมากหลายคนบอกว่าเข้าใจความรู้สึกและส่งข้อความ support หนุ่มนิกกี้กันแบบรัวๆภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังโพสต์